สวัสดีครับ ผมป๋อมนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ ที่เกี่ยวกับเรื่องจอ MID ของ ALLNEWDMAX นะครับ จอ MID ของ ALLNEWDMAX เนี่ยครับ ผมเคยทำคลิปไปแล้ว 3-4 คลิปแล้วนะ ก็ยังมีผู้สนใจเพื่อนๆที่ดูในช่อง YouTube ของผมเนี่ยครับ ถามเข้ามาแล้วก็โทรเข้ามาเยอะนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการ ติดฟิล์มใหม่นะครับ วันนี้ผมก็จะทำคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะเพราะว่าพอดีเพื่อนผม เขาก็เอาเรือนไมล์ ALLNEWDMAX นะครับ2ตัวมาให้ผมเปลี่ยนฟิล์มให้ เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็ จะเป็นรอยไหม้ด้านใน นะครับ ตัวนี้อาการไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะอาการหนักกว่า เนี่ยเห็นไหมครับ ร่อนมาแบบนี้เลย เดี๋ยวผมจะทำคลิป ตอบคำถาม ให้เพื่อนๆทุกคำถามที่ถามมานะครับ ในคลิปนี้คือ 1. ติดยังไง 2. ถ้าดึงลอกฟิล์มออกมาแล้วเนี่ยจะไม่ติดฟิล์มแล้วไหมครับพี่จะมองเห็นไหมครับพี่นะครับ ฟิล์มเอามาจากไหนนะครับทำยังไง หมุนยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะทำคลิป แบบง่ายๆ ที่ผมคิดว่าใครๆก็ทำได้นะครับ แล้วก็ ใช้เครื่องมือกรรไกร นะครับ ไขควง นะครับ แค่นั้น ไม่ต้องรื้อเรือนไมล์ให้ยุ่งยากนะครับ มาลองกันดูครับ ผมเลือกเป็นเรือนไมล์ตัวนี้นะ เพราะว่าจอมันค่อนข้างที่จะ เสียเยอะหน่อย เดี๋ยวผมจะจ่ายไฟให้ดูว่ามันก็ยังใช้ได้แหละ แต่เพียงแค่ว่า มันไม่สวยนะครับ แล้วก็ อุปกรณ์ที่ใช้เหมือนที่บอกมีกรรไกรเอาไว้ตัดฟิล์ม ไขควงเอาไว้แงะพวกนี้นะครับ ให้เปิดหน้าจอออกมา และก็ที่สำคัญคือ นี่ครับ ฟิล์มโพลาไรซ์นะครับ วันนี้ผมเลือกใช้ฟิล์มโพลาไรซ์แบบ เห็นไหมเอ่ย 45 องศานะครับ คือสีในความรู้สึกผมสีเนี่ย ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับของเดิมมากที่สุดนะครับ วันนี้ผมจะเอาแบบง่ายๆเลย แบบไม่ต้องแกะมากทำแบบมักง่ายกันเลยไม่ ดึง ตัวฟิล์มเก่าออกมา แล้วก็ ไม่ต้องทำความสะอาด ตัดฟิล์มนี้แปะเข้าไปเลย อาจจะไม่สวยไม่เนียนเหมือนกับที่ผมเคยทำนะ แต่เอาวิธีง่ายๆ ที่ใครๆก็ทำได้ นะครับ งานนี้นะครับ ผมจ่ายไฟให้ดูนะ เห็นไหม มันก็ใช้ได้แหละ แต่เพียงแค่ว่ามันไม่สวยนะครับ เดี๋ยวผมจ่ายไฟเสร็จ ผม จะแกะเฉพาะข้างหน้านี้ออกมา แล้วก็ดึงฟิล์มออกมา แล้วตัดฟิล์มใหม่ใส่เข้าไป แล้วแปะแล้วประกอบ เอาแบบง่ายๆครับ ไม่ต้องเอาแบบสวย แล้วหลายๆคนทำไม่ได้นะครับ เริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะไอ้กรอบตัวนี้ออกมาก่อน นะครับ แกะง่ายๆครับ ไขควงปากแบน อย่างนี้นะครับ ไม่ต้องทำให้มันยุ่งยากครับ ไม่ต้องแกะออกมาเป็นชิ้นละเอียดเลย ถ้าแกะเป็นชิ้นเดี๋ยวบางคนบอกพี่ครับ ผมทำไม่ได้ ก็โทรมาถามอีกมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นไหม เนี่ยครับ ผมคิดว่าวิธีนี้ง่ายกว่าเพื่อนแล้ว แกะของเก่าฟิล์มของเก่าที่มันเสียออกนะครับ มันร่อนออกแล้วก็ ไม่ต้องทำอะไรเลย เห็นไหมครับ แกะไปอย่างนี้เลย นะครับ แล้วเดี๋ยวเราดึงฟิล์มของเก่านี่ออก ไม่ต้องเช็ดไม่ต้องทำความสะอาดอะไรเลย เดี๋ยวพอเช็ดไปเช็ดมามีปัญหาอีก บางคนบอกว่า ผมจะเช็ดกับอะไรพี่ ผมไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีนู่นไม่มีนี่ เอาเป็นว่าคลิปนี้ทำแบบมักง่าย ไม่ต้องเช็ดครับ แกะของเก่าออกตัดของใหม่แปะประกอบกับเสร็จ ไม่ต้องถอดหน้าจอ ไม่ต้องถอดอะไรเลยไหมครับ โอเคดึงออกเลยนะ ดึงออกเลย เห็นไหมครับ ไม่ต้องเช็ดเลย เดี๋ยวแปะตัดของใหม่เข้าไปเลย เดี๋ยวผมจะตอบคำถามก่อนว่าพี่ครับ ถ้า ไม่ติดฟิล์มได้ไหม เดี๋ยวผมขออนุญาตจ่ายไฟเข้าก่อน เห็นไหมครับ ถ้าคุณไม่ติดฟิล์ม คุณจะมองเห็นยังไง ฟิล์มเก่ามา เห็นไหม คุณไม่ติดก็ได้ถ้าคุณมองเห็นน่ะ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้มีคำตอบให้แล้วนะครับ ว่าพี่ครับถ้าผมลอกฟิล์มออกมาแล้วผมไม่ติดฟิล์มได้ไหม ได้ครับ ถ้าคุณมองเห็น โอเคนะ จบนะคลิปนี้นะ เรื่องที่ว่าไม่ติดฟิล์มได้ไหมครับพี่ โอเคครับ หลังจากที่ว่าเรา พูดกันจบแล้วเนาะว่าติดฟิล์มหรือไม่ติดฟิล์มได้ไหมนะครับ สำหรับคนที่อยากให้หน้าจอใสๆสวยๆนะ ผมแนะนำว่า เนี่ยเอามือถูแบบนี้นะ ให้คราบกาวมันออกให้หมดนะครับ แต่ถ้าขี้เกียจ ไม่มีที่ลบคราบกาวพี่ ก็ ตัดฟิล์ม ใส่เลยนะครับ นะครับตัดฟิล์มใส่เลย สวยไม่สวยก็ แล้วแต่ของใครมีคราบกาวมากน้อยเนาะ เอาของเก่าเนี่ยครับ มาทาบ เนี่ยครับ คราบเนี้ยครับ ตัดเลย นะครับ นะครับได้แล้ว เดี๋ยวแต่งขอบหน่อยเบี้ยว ได้แล้วใช่ไหมครับ ลอกฟิล์มเลยครับ ครับลอกนะ ดูนะครับตอนไม่ลอกฟิล์ม เป็นสีอย่างนี้นะครับออกลุ้งๆหน่อย เดี๋ยวพอลอกฟิล์มนะแผ่นเดียวกันไม่ตัดต่อนะ เห็นไหมครับ ใครชอบสีขาวก็เห็นไหมครับ แปะเป็นสีขาวเลย เห็นไหมครับแปะลงไปเลย แปะเสร็จก็ ปิดฝาเลยครับ เรียบร้อยครับใช้ได้ สมมุติใครอยากได้สีขาวนะ แบบไม่เหมือนอยากกูไม่อยากเหมือนชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ยก็เรียบร้อยแล้ว ใส่ได้เลย เนี่ยผมไม่เอา ผมเอาสีดำ เดี๋ยวตัดใหม่ครับผม โอเคครับอันนี้สีดำนะ ผมตัดมาเรียบร้อยแล้ว อ้าวทำไมไม่ดำอ่ะไม่ใช่ยังไม่ลอกฟิล์มครับ ลอกฟิล์มก่อน เห็นไหมครับ พอลอกฟิล์มจะดำเลยแต่ถ้าไม่ลอกฟิล์ม เห็นไหม ลอกฟิล์ม คลิปนี้ทำแบบมักง่ายนะอย่าว่าผมนะ เอาแบบที่คนที่ไม่อยากทำนู่นไม่อยากทำนี่ไม่อยากเรื่องมาก เห็นไหมครับ คราวนี้ดำเหมือนของศูนย์เลย อันนี้เป็นคราบกาวนะ คราบกาวที่เราล้างไม่สะอาด ก็เนี่ยครับ สีเหมือนของศูนย์แล้ว เห็นไหม เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะว่าเหมือนของศูนย์ไหม นี่ของผมนะ นี่ของศูนย์ กล้องใกล้ๆหน่อยครับ เห็นไหมครับ ของศูนย์ที่เสียนะ แล้วก็นี่ของผม เป็นไง เสร็จแล้วครับแล้วก็ปิดนี่เลย ทำแบบง่ายๆเลยครับ ใครๆก็ทำได้ครับ เป็นไง เรียบร้อย วิธีนี้ง่ายที่สุดครับไม่ต้องทำความสะอาด ไม่ต้องแกะเรือนไมล์นะครับ มีกรรไกรมีฟิล์มมีไขควง ดึงแปะประกอบกับเสร็จเลยครับ ผมว่าวิธีนี้ง่ายที่สุดเนาะ เพื่อนๆลองเอาไปทำกันดูสำหรับคนที่ไม่มีความสามารถที่จะแกะเรือนไมล์ออกมาเป็นชิ้นๆแกะหน้าจอออกมานะครับแล้วก็ ไม่มีน้ำยาทำความสะอาดหน้าจออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เอาวิธีนี้ไปลองใช้ดูนะครับแต่สำหรับผมผมไม่เอาผมไม่ชอบ แต่ทำให้เพื่อนๆดูว่า ทำง่าย นะครับ ถ้า ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ